สวัสดีครับ สวัสดี FC สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้วันที่ 24 เดือน 9 ปี 2566 ครับ มาหาเห็ดเนินปลัดครับ น่านดูเห็นไหม พวกคุณยายผมกำลังเขี่ยกันอยู่ เข้าไปรับชมกันครับว่าวันนี้ซุ้มพวกคุณยายผมจะได้อะไรมากน้อยขนาดไหนนะครับ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเขยผำไผคนหากินด้วยนะครับพี่น้อง ไปครับ ทีมงานหาเห็ดครับ เป็นแถวเลย เข้าป่าหาเห็ดครับพี่น้อง วันที่ 24 เดือน 9 ปี 2566 ครับ
สวัสดีค่ะ
ไป ไปเป็นแถวเลยครับ พี่น้อง มา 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 นี่มาช่วยเก็บเร็วเร็วเร็ว นี่ นี่ นี่ยายฝนกับฝนกำลังเก็บอยู่นี่ ยายฝนเราเก็บ มาเด้อ แถวนี้กำลังออกหลายเด้อพี่น้อง เห็ดดำนี่ เบิ่งดีๆ เบิ่งดีๆ นู่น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 
เขาส่งให้เป็น
เด้อ เด้อ นี่ ไอ้ฝนกับคุณยายไล่เก็บอยู่แล้ว นัตตี้เก็บหรือยังของนัตตี้นะ ครับ โอ้ เห็ดผึ้งพี่น้อง สวยๆ เลยครับ ไป ฝนเก็บเลย สวยเลย สี่ดอกเป็นจุ่มเป็นจุ่มเลย โอ้ มันอยากออกกล้องดูเถอะ นี่นะจ๊ะคุณนะ มันอยากออกกล้อง นี่นะจ๊ะคุณ โอเค ไอ้เห็ดถ่านพี่น้อง ไปครับ เอาเก็บเลยครับคุณยาย นี่ เห็ดถ่านสวยๆ เลย นี่ยายละเวียงผมเก็บอยู่ครับ สวยเลย สวยเลย นี่สองดอกนะยาย นี่สองดอก นี่ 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 สองดอก ชั่วโมงนี้ต้องคลานเอาละครับ เห็ด เห็ด หน้าข้างในนะยายนะ เห็ดอะไรนั่นนั่น อยู่กับไฟผมมันนะ ไฟผมมันนะ
โอ้ย ไม่ใช่
ไม่ใช่เนี่ย ไม่ใช่ ไปครับ
เปลือกไม้
หาต่อไป อาดโพดโพพี่น้อง หมู่นี้เบิ่งดู กี่ดอกขนาดทั้งจุ่มทั้งไอ้นี่แล้ว เอาคุณยายเก็บเลยครับ นี่นี่ ลุยเลย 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 หลายดอกเลยแบบนี้ เป็น 10 ดอกได้หมู่เดียวนี่ เห็ดจมูกงัวนะยายเนาะ
กลัวเหลือง
นี่นะ ออนซอนนะ โอ้ เออ ตัว ล้นมือแล้ว คุณยายผมเก็บมันนะ โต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  ล้นมือเลย ดูดูดูพี่น้อง อาดโพดโพครับ ไป โอ้ย พี่น้องเอ้ย ตรงนี้เป็นหมู่เลยครับ นั่นน่ะ เป็นหมู่เลย ไปครับ เก็บเลยครับ แบ่งกันเลยพี่น้อง เอา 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 คนดอกใหญ่ เอาเลยนะ กันแล้ว เอา
สวยๆ ทั้งนั้นเลยค่ะ
เอา ไป
เอาเลย
ยอด ดูแป๋วคุงนี่
โอ้โห นี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะ
โอ้ นี่ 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 นี่
โอ้โห ยังเหลืออีกเยอะเลย
โอ้โห สุดยอด
ค่ะ มาเลยค่ะ ว้าว นี่ดอกสวยมากค่ะ นี่ดอกสวยมากค่ะ
เอาขึ้นมาแทกให้หน่อยครับ เอาขึ้นมาดูให้หน่อย ขึ้นมาดูให้หน่อย
โอเค
โอ้ย
โชว์นะคะ ดอกใหญ่ๆ
สวย ทั้งนั้นเลย สวย สวย เจอพุ่มนี้พุ่มเดียวครับ กับครึ่งตะกร้าเลย
เต็มมือแล้วค่ะ เต็มมือแล้วค่ะ ได้ สวยค่ะ สวย
ไปครับ หาต่อเรา ไป ไปแล้วครับพี่น้อง ขณะนี้ 7 โมงนิดๆ แล้ว ประมาณ 7 โมงครับ ออกป่ากันแล้วเนาะ เนี่ยครับ เต็มตะกร้ากลับกันเลย เป็นแถวแล้วครับ กลับกันแล้ว ไป เดี๋ยวไปสรุปเห็ดกันข้างล่างนะครับ สรุปหาเห็ดวันนี้นะครับ พี่น้อง วันที่ 24 เดือน 9 ปี 2566 ครับ นี่ครับ แต่ละคนแต่ละท่านแต่ละบุคท่านนี่ สองคันรถเลยครับวันนี้พี่น้อง นี่ครับเห็ด อันนี้หมู่นี้มาจากบุรีรัมย์นะครับ
บ้านหนองปรือ
บ้านหนองอะไรนะ
หนองปรือ
บ่ บ้านบุรีรัมย์นั่นแหละ
เออ บอกบ้านไปเลย
อ้าว โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรนี่ ไม่เป็นไรครับ
เอาไป
แต่ละคนแต่ละท่านครับ เต็มตาทุกคนเลยพี่น้อง นี่ อันนี้หมู่พี่น้องบ้านโคกยางเราครับ นี่ หมู่พี่น้องบ้านโคกยางนะครับ นี่ นางเอกคนสวยผม นางเอกช่อง ว้าว โอเค
เอาจักบาท จะขายจักบาท
ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ด้วยนะครับ สรุปนะครับ วันนี้นะครับ หาเห็ดนะครับ วันที่ 24 นะครับ
มันมีแค่อันนี้แหละที่บ้าน
อันนี้ก็ห้ามกินนะคะ เนี่ยห้ามกิน อันนี้ก็กินไม่ได้นะเนี่ย
ไม่ได้ใช่ไหม แบ่งกันครับ แบ่งกันเลย แบ่งกันเลย
โอ้ จะได้ตุ่มหลายตัว
ตอนนี้เวลา 7 โมงครับ
ขายไหมน่ะ
ขายบ่นั่น คนซื้อ
ขายนางเอาอะ
มันแก่ดอกงาม
ซื้อขายกันอยู่ตีนเขาเลย
มีแต่เห็ดงามนั้นน่ะ
ใช่
ขาย
ดูครับ บ้านเองนั่งมองกันเฉยๆ เลย ทั้งคันรถเลย
ค่ะ
จักบาทอะไรเงี้ย
อีกหนึ่งหมู่ครับ หมู่บุรีรัมย์กำลังไหลกลับลงมาครับ ใช่ หมู่โคกยางกำลังจะกลับครับ หมู่บุรีรัมย์กำลังลากันแล้ว เพิ่งจะมาถึงครับ หมู่บ้านโคกยางเรากลับแล้วหนึ่งหมู่
ไปเลย
ไป กลับแล้วครับ